มามาสาบักย่อเด้อค่ะสวัสดีค่ะเราเดี๋ยวมาเลยสาบักย่อค่ะอืมนี่ไง สาบักย่อตำเนาะค่ะ ว่าเฮาสิตะใส่หยังแหน่ น้ำมันกระเด็นใส่เด่นหอนหมองใดขั้นหมองหันเด้อค่ะ มันก็สาบคือกันล่ะกับบักหุ่ง แต่ว่า ส่วนประกอบมันจะมีขิงกับกระเทียม มันนี่แต่ว่ากินหลายบ่ได้เด้อค่ะมันร้อน มันเป็นยาร้อน คันผู้ สาวกำลังท้องใหม่ๆนี่แม่ลูกเพิ่นท้องใหม่ๆกินมันก็มีสิทธิ์ แท้งได้เด้อค่ะ เพิ่นสิบ่แนะนำให้กินเลยพวกที่ผู้มีท้อง สรรพคุณมันก็มีหลายอย่างอยู่ แต่ว่าเรากินหลายบ่ได้มันทำลายไตเรา มันเฮ็ดให้ไตเราเสื่อม ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งสองครั้งนี่แหละ ได้อยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้กินหลายกินหลายมันเฮ็ดให้ไตเราเสื่อม บ่แม่นว่า ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นยาหมดตัวนี้ก็สมุนไพรชนิดหนึ่ง หลายโพดบ่ สี่หน่วยเด้อค่ะนี่ น้ำมันกระเด็นใส่หม้องใดคันหม้องหันเนี่ยค่ะนี่ บ่แม่นบ่คันเนี่ยค่ะ ในมันก็ใส่ได้ค่ะคันมีแขวยำ คันยำได้ก็คือใส่ในมันไปหั้งดีค่ะมันสิแซ่บมันสิเพิ่มรสชาติอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ว่ามันหลายแล้วก็เลยบ่ใส่ในมัน ใส่แน่แล้วล่ะไปละหน่วยหนึ่งสองหน่วยละในมันอืมว่าหลายเติบแล้วค่ะนี่ พอแล้วค่ะพอแล้วนี่ค่ะรูปร่างมันจะเป็นแบบนี้เขาสามารถแล้วกันนี่ คือตอนบักฮุงค่ะ นี่คือตอนบักฮุง นี่ค่ะบานนี้เฮามันลงมือตาม นี่บักพริกนี่ เฮาใส่แค่หน่วยเดียวเด้อค่ะนี่ เฮาใส่หน่วยเดียวเลยค่ะนี่หน่วยเดียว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  นี่ กระเทียม กระเทียมอันนี้มัน บ่ค่อยหอมบ่ค่อยจาดมันบ่ค่อยหอมปานใดได้ค่ะว่ากระเทียมเทียมอ่ะ โอ้ มีพริกหน่วยหนึ่ง กระเทียมค่ะ ใส่ไปใส่ลงไปสีตั้มนี่ข้าวตองยอดน้ำตาลลงเลยเนาะ ให้มันตำแหลก เราต้องใส่น้ำตาลค่ะเวลาเราตำ ตำก่อนโอ้นี่ โอ้ยขิงโอ้ยขาดตัวสิ่งสำคัญได้จังได ลืมไปนั่นก็คือขิง ขิงนี่มันเห็นให้เป็นห่วนแห้งค่ะเพชรไปนํไปข้างหน้าเพราะเฮาใส่ขิง คันเฮาบ่ใส่ขิงมันสิ บ่ใส่หลายบ่ได้พอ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 ค่ะ ใส่หลายบ่ได้เผ็ดไปหนา เฮาใส่หลายมันก็เผ็ด เอาย้อนซะเฮาเฮาเฮาเอาลงนี่นะเอาลง ลงต่ำให้มันนี่ มันบ่ต้องใส่หยังมากมายเลยค่ะแค่นี้ค่ะ เอามาตำค่ะ เงาะเงาะเงาะมึงมึงให้เบิ่งตำตำในตอนในเวลาตำเวลาตำนะคะให้ดูแต่ครกค่ะ นี่ค่ะ นี่ ตำเงาะเงาะ ตำให้มันเข้ากันกับเครื่องค่ะแต่บางคนเพิ่นก็สิใส่ใบมันนำ ใบขิงเนาะค่ะเนาะ ตำให้มันนุ่มๆ พุงหวานน้องหมองมันก็บ่เคยกิน ว่าลูกยอมเป็นลูกจังใด ก็ลูกคือให้เบิ่งนั่นเด้อค่ะ อ้าวเสร็จเรียบร้อย ใส่น้ำปลาบ่มีสูตรใต้โตเด้อค่ะ บ่มีสูตรตายตัวนะคะ ใส่ปลาร้านี่ปลาร้า บ่พอเติมไหม ไม่พอเติมใหม่โอ้ยปิดไปซะหน่อยตัวนี้เนาะ ใส่หน่อยแซ่บไรใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ใส่ใส่ไรแซ่บไรเด้อค่ะรับตาเด้อค่ะเด้อเด้อ รับตาไว้เด้อค่ะ <laughs> มันทำให้อร่อยนะคะผงนัว <laughs> มันกิ่งหนีค่ะมันกิ่งหนีมันกิ่งหนี <laughs> มันกิ่งหนีนะคะมะนาวมันกิ่งหนี เราบ่ใส่เปลือกมันเนาะค่ะ ผู้มักสมเพิ่นก็ใส่สมผู้มักมักบ่มักคือแม่แพนบ่ใส่สมแล้วบ่มักสมนะคะแต่หูซื้อว่ามันมีกินบางนาวพอ พอแล้ว ยั่ว ยั่ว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  ซีมค่ะซีม อืม ต้มปลานิดนึง แซ่บ เยอะน้ำตาลนิดนึง มันบ่มีจุดใต้ตู้ คือเฮาบ่ซีมเบิ่งมันบ่พอเติมเอาเข้ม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  เยอะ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  อืมแจ้งเลย เจ๋ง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  แซ่บแซ่บแซ่บ เทลงเลยเทลง อืม ให้พวกเขากินกลับมาเด้อค่ะ <laughs> โอ้ยไล่ไล่ไล่หูตายตาโอ้โอ้โอ้ลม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 โอ้ลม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  นี่ค่ะหน้าตามัน จะเสียบปะค่ะนี่นี่กล้องไกลๆนี่ จะเสียบบ่ค่ะโอ้เสียหนังกัน อืม เสียบดิค่ะแซ่บ สุดยอด กันกินข้าวกับนี่บ้า อืม นี่ขนาดใส่บักพริกหน่วยเดียวยังเผ็ดเลยนะ เผ็ดไง เพราะมันเผ็ดขิง อืม สองหกเลย ฮะ อืม อืม เอาเข้ามาห้องทองกันเนาะเออ แซ่บๆอืมคือเผ็ดแต่บาด โอ้ย ก็คือเนื้อเผ็ดเผ็ดขิงหลายคน เดี๋ยวก็เพิ่นจะไปอยากคนมีของกิน มันเผ็ด เออ ก็ตำหมูยอมกัน อืม คือหยอดเผ็ด อืมแซ่บ พริกน้อยเดียวกับเผ็ดเผ็ดอะเพราะถ้าใช้ขิงแล้วก็เทียม มันเป็นของหวด มันเป็นสมุนไพรยาหวด มันจะบนแนะนำให้คนมีท้องกิน เราก็ไปเบิ่ง มันเอ่ยมาอีหยังล่ะ สรรพคุณมันอยู่ใน Google เด้อค่ะ ว่ามันมีหยังแหน่แม่แพนก็บอกบ่ได้เพราะว่า ก็ฮู้แต่คร่าวๆว่ามันเป็นยาชนิดหนึ่งเป็นยาฮ้อน แต่ว่ามันเป็นยาฮ้อนประกอบเขาเอาไปกรอบประกอบยาของทุกๆอย่าง แต่ก่อนเนี่ยขายได้ กิโลละสามบาท เขาไม่เคยมาซื้อต้นหน้าบ้านแม่แพน กิโลละสาม มันนี่ เจ๊เดี๋ยวเธอละขายเธอละสิบเธอละสามบาท แม่แพนได้ตัดต้นมัน แต่มันสิดับเบิดเลยในบ้านบ่ค่อยมีแล้วค่ะ หายาก มีกะ แมงกินนู่นกินไปมันหมด อืมมัน เพิ่นจะบ่อยากให้กินพวกที่ มีท้อง หรือว่าท้องกำลังอ่อนๆ เพราะว่ามันใส่ขิงใส่กระเทียมมีแต่ของอ่อนๆ ข้างในให้ใส่พริกหน่วยหนึ่งกระจาง มันก็เผ็ด แต่ก่อนเนี่ยแถวบ้านมี หลาย เด่นเขาทำลายต้นมันสิเมื่อล่ะ หายาก อืมเฮ้ย เขาอะกินคือตำตำตำคือตำหุ่งเนี่ยค่ะ แต่เขาก็กินหลายบ่อยมันคือมันทำลายใจเขา อืม มันนี่โทษหยังว่าก็กินหลาย แต่โทษคือมันทำลายไต แต่เขาเสื่อม เอ้ย บ่ไหวอะค่ะเผ็ด อืมต้องแสบต้องเผ็ด มันเผ็ดบ่ไหว มันออกหอมเถอะ มันคอห้าเพีย คลิปนี้เอาไว้ตอนนี้เท่านั้นก่อนเนาะค่ะ เพิ่นแห้ง บ่ไหวขอโทษขออภัยค่ะเมื่อกี้บ่เหมือนมันเผ็ด เฮ้ย ขนาดพริกหน่วยเดียวเองค่ะ เพื่อใส่สองหน่วยสามนี่สิตายกินได้บ่ อ๋อเขาจังบ่ให้แม่แม่กินแม่ก้นท้องกิน อยากเบิ่งหูสรรพคุณมันต่อไป ไปติดตามในผู้เกินเด้อค่ะ เดี๋ยวเพื่อ แม่หนูรายละเอียดสิมาแนะนำให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะที่เข้ามาเบิ่งเขาติดตาม ให้อย่างแล้วค่ะโอ้ยแม่แพนเพค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะตายขอบคุณเพชรเพชร <laughs> ว่าบ่ถึก ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านเด้อค่ะ เป็นยัง สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่แพนจะพามา ตำบักยอเคยเห็นบ่ไงตำแค่สองหน่วยพอมานี่นี่ค่ะ บักยอนี่มีคุณประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ กินให้เป็นยามันก็เป็นกินให้เป็นเป็นโทษมันก็เป็นเด้อค่ะบางคนคิดผิดผิด เอาไปหมักใส่น้ำผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างหมักเองนะคะแล้วก็ หมักไปใส่น้ำตาลทรายแดงเพิ่นเอาไปหมักน้ำตาลทรายแดงอันนี้เพิ่นเอามากินทุกมื้อมันทำลายไตมันทำลายไตเฮาเด้อค่ะเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันมันกินหลายบ่ได้กินหลายคือทำลายไตเฮาก็อย่ากินดูมันนี่ คือคันคันเฮามาตำว่ามีผลประโยชน์หยังแหน่วะคนคนที่มีท้องเขาก็บ่ให้กินเด้อค่ะคนที่ท้องอ่อนๆเขาบ่ให้กินเพราะว่าเป็นหยังมันมันเพิ่นแบบว่ามันให้โทษคือมีสิทธิ์แท้งได้มีสิทธิ์ออกลูกหลุดออกได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นยาหอดเพราะว่าสรรพคุณมันต้องใส่ขิงเนาะค่ะใส่กระเทียมมันหอดพริกเนี่ยเขาก็ใส่หลายบ่ได้อะค่ะใส่พริกเนี่ยเขาก็ใส่หน่วยหนึ่ง นี่ เพราะเขากินไปมันก็หอนลึกๆๆไปบัดนี้แม่แพงสิมาสับแล้วก็สิตำ สู่กินเด้อค่ะ มานำมาเบิ่งแม่แพง สับแล้วก็ตำสู่กินค่ะ เพราะว่า กินสองหน่วยนี่อะ มันเป็นยาหอนแต่ผู้ชายเป็นเข้าใจผิดๆว่ามันเป็นเป็นยาที่ว่าอย่างไรเพิ่นว่าเราไม่รู้ล้มอ่ะตัวนี้ข่อยบ่ฮู้ดอกเด้อค่ะว่ามันเป็นหยังให้ไปติดตามใน <laughs> ช่องอันอยู่ใน คู่กันนะเด้อค่ะว่ามันเป็นยายาชนิดใดแน่เพียงแต่ข่อยฮู้เดาๆได้ว่ามันเป็นยาหอด มันเป็นเป็นมันเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ว่า บางคนบางบางบางคนก็เข้าใจว่ามัน รักษาโรคมะเร็งได้บ่แม่นเด้อค่ะเพียงแต่เขาไปเฮ็ด ผสมผสมทุกสิ่งผสมผสมผลไม้มากมายทุกสิ่งอย่าง มันแค่ต้านทานสารโรคสาร โรคมะเร็งในร่างกายของเราแต่ อย่าคิดผิดเด้อค่ะนี่เราเอามากินแค่ เป็นส้มตำเนาะค่ะ ตำกับตำง่ายๆคือตำตำตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ <laughs> บ่ต้องใส่หยังมากมาย แต่ว่าพิเศษเนี่ยเราสิใส่ขิงกันนี่หัวขิง ขิงนี่มันเฮ็ดให้ฮ้อนเฮ็ดให้เผ็ดไปหน้ามันก็คือใส่ น้อยๆเอา แล้วมื้อนี้เรามา สับแล้วก็ตำ เนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีประโยชน์ของมันอยู่ในหั้นล่ะ ก็ไปติดตามใน Google เบิ่งเด้อค่ะว่า มันมีประโยชน์หยังแหน่ลูกยอ บางคนลูกอยู่รุ่นใหม่มันก็สิบ่ทันรู้ ว่าลูกยอคือแม่นหยัง รุ่นเก่าๆเพิ่นรู้รู้ดีว่ามันเป็นลูกยอให้เราไปเก็บเอาลูกขาวๆจั่งซี้เด้อค่ะ อย่าไปลูกเขียวเด้ มันขิว ลูกขาวๆนี่มาตำมันสิหอม มันสิแซ่บ คันเราตำหลายมันก็แซ่บ คันเราใส่เขียวๆหลายมันก็ขิว มาสับดีกว่าเนาะค่ะเนาะว่าเราสิ เฮ็ดจั่งใด หาลงมือดีกว่าดีกว่าค่ะ มาตำเด้อ มาจับแล้วก็ตำ ตำแซ่บๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอีกเวลาตำสิไปเบิ่ง